ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม เรามาต่อกันเลยครับผม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม มาพบกันข้อสามครับผม เนี่ยประกาศบอก ข้อสามครับผม โอเคครับผม ข้อสามการบวกลบเศษส่วนละคนครับเนี่ย มันจะมีบวกลบคูณหารครับผม เราทำคูณก่อนนะครับผม อันดับแรก โอเคนะครับผม อันดับแรกไม่ว่าวลายยายห้างครับผม ลอกโจทย์ลงมาครับผม ปึ๊บนะครับผม โอเค ลอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำตัวกลางก่อนนะครับผม อันดับแรก โอเคนะครับผม ปึ๊บ เราก็ต้องหาอะไร โอ้ไม่ได้หาครับผม เพราะตัวนี้มันคูณกันอยู่ครับผม ก็จับคูณกันเลยครับผม โอเคครับผม ตัวนี้เหมือนเดิมครับผม ตัวแรกไม่เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเหมือนเดิมครับผม มาดูตัวกลางครับผม เราจะตัดทอนกันได้ไหม ตัวหลังก็เขียนลงไปเลยครับ เหมือนเดิมครับผม ห้าคูณสิบสอง ส่วนด้วยแปดคูณ ยี่สิบห้าครับผม แน่นอนครับ ห้ากับยี่สิบห้าใช่ไหม ผมจะตัดทอนเลยนะครับผม โดยนำห้ามาหารครับผม ห้าหนึ่งห้า เขียนนะครับผม ห้าห้ายี่สิบห้า เขียนนะครับผม แปดกับสิบสอง นำ ผมนำสี่มาหารนะ สี่สองเป็นแปด สี่สามสิบสอง โอเค ข้างหลังเหมือนเดิม โอเคนะครับผม มาดูข้างหน้าครับ เท่ากับครับผม ตัวนี้เอาลงมาเหมือนเดิม หนึ่งคูณสามได้สาม สองคูณห้าเป็น สิบ เครื่องหมายบวกก็บวกเหมือนเดิม เจ็ดส่วนเก้าก็เอาลงมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม โอเคครับผม ทีนี้ผมจะลบก่อนนะครับตัวนี้ โอเคนะ มันมาทางนี้แล้ว ลบก่อนนะครับผม โดยเราต้องหาคอรนอของ สิบแปด และสิบ ใช่ไหมครับผม ผมจะลบก่อนนะครับผม สิบแปด และสิบ นำอะไรมาหารครับผม นำสองมาหารเหลือเก้า เหลือห้า ห้ากับเก้า มีอะไรมาหารลงตัวไหมครับ ไม่มี ไม่มีทำไงครับผม จับคูณกันให้หมดครับผม เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า คูณสองได้เก้าสิบ โอเคครับ อันนี้คือคอรอนอ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ เก้าสิบ ครับผม มาดูเท่ากับ สิบแปด คูณอะไรได้เก้าสิบ แน่นอนครับ คูณห้า ข้างบนก็ต้องคูณ ห้า เครื่องหมาย ลบ สามส่วนสิบ สิบ คูณอะไรได้เก้าสิบ แน่นอน คูณเก้า ข้างบนก็ต้องคูณ เก้า ข้างหลังเหมือนเดิมครับผม โอเคนะครับผม ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะฮะ เจ็ดส่วนสิบเหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดส่วนเก้า ขอโทษขออภัยครับผม เป็นหวัดนะครับผม โอเค ยี่สิบสามคูณห้าได้เท่าไหร่ครับผม ได้หนึ่งร้อยสิบห้าครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้ สามคูณเก้าได้ ยี่สิบเจ็ด ตัวส่วนแน่นอนได้เก้าสิบครับผม ตัวส่วนได้เก้าสิบครับผม ใช่ไหมครับ สองตัวนี้ได้เก้าสิบแน่นอนครับผม เจ็ดส่วนเก้าบวกเจ็ดส่วนเก้าเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมครับผม เอาลงมาเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม โอเคนะ ปึ๊บ อ่า โอเคครับผม ทีนี้ เอามาลบกันครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย เก้าสิบ เหมือนเดิมครับผม บวกด้วย เจ็ดส่วนเก้า เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เจ็ดส่วนเก้าเนี่ยลงมาเรื่อยๆเลย โอเคนะครับผม ลบได้เท่าไหร่ครับผม ลบได้ แปดสิบแปด ส่วน เก้าสิบ บวกด้วย เจ็ดส่วนเก้า แน่นอน หาคอรนอของ เก้าสิบ และ เก้า ครับผม หาคอรนอของ เก้าสิบ และ เก้า ครับผม ทำตัวส่วนให้เท่ากัน นำ เก้า มาหารครับ เก้าคูณได้ เก้าสิบ ครับ เก้าคูณสิบ เก้าคูณอะไรได้ เก้า ครับ เก้าคูณหนึ่ง หมดแล้วก็นำพวกนี้มาคูณกัน ได้อะไรครับผม ได้ เก้าสิบ ครับผม ได้ เก้าสิบ ได้ เก้าสิบ โอเคนะครับผม เห็นไหมครับ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ เก้าสิบ ครับผม อ่า ตัวแรกเปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะตัวส่วนมันได้ เก้าสิบ อยู่แล้ว บวกด้วย เจ็ดส่วนเก้า เก้าคูณเลยได้ เก้าสิบ ครับ แน่นอนคูณ สิบ ข้างบนก็ต้องคูณ สิบ ด้วยใช่ไหมครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้ลงมาครับผม แปดสิบแปด ลงมาเหมือนเดิมครับผม บวกด้วย เจ็ดคูณสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ ตัวข้างล่างนี้ เก้าสิบ อยู่แล้วครับ ใช่ไหม สองตัวนี้ได้ เก้าสิบ เหมือนเดิมครับผม โอเค ก็จะได้ แปดสิบแปด แปดสิบแปด นะครับนี่ บวกด้วย เจ็ดสิบ ส่วน เก้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส่วน เก้าสิบ มันเป็นจำนวนคู่ทั้งสอง หารเลยครับผม เหลือ เจ็ดสิบเก้า หารสองครับผม เหลือ สี่สิบห้า ก็จะได้ เจ็ดสิบเก้า ส่วน สี่สิบห้า ก็ทำให้เป็นจำนวนคะ โดย สี่สิบห้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบเก้า แน่นอนครับ ถ้าคูณสองมันได้ เก้าสิบ มันเกินอยู่แล้ว มันก็ต้องคูณ หนึ่งครับผม คูณหนึ่งได้ สี่สิบห้า มันเหลือเท่าไหร่ถึง เจ็ดสิบเก้า เหลือ สามสิบสี่ ครับ นั่นคือเศษ นี่คือตอบนะครับผม ข้อสามจบลงไปแล้วนะครับผม ถ้าใครแบบว่ามาดูแบบนี้งงแน่นอนครับผม เพราะว่าผมเขียนมั่วมาเลย นี่แบบนี้ ก็จะบอกว่าเขียนอะไรมั่วซั่วประมาณนี้ครับผม ทางที่ผมเขียนอธิบายไปว่า นั่นแหละครับผม เรามาดูข้อสี่ครับผม อ่ะ ข้อสี่ครับผม ข้อสี่ตรงนี้มันมีวงเล็บนะครับผม โจทย์มันเขียนผิดนะครับเนี่ย ตรงนี้มีวงเล็บนะครับผม แน่ มันมีวงเล็บ โอเคนะครับผม ตรงนี้มันมีวงเล็บนะครับผม ก็ต้องทำในวงเล็บก่อน อันดับแรกลอกโจทย์ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ลอกโจทย์ครับผม เอา ลอกโจทย์ลงมาครับผม ใส่เครื่องหมาย เท่ากับ สองตัวแรกเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เครื่องหมายคูณก็เหมือนเดิม แต่มาทำสองตัวหลังครับผม เพราะมันอยู่ในวงเล็บ ทำในวงเล็บก่อนครับผม ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันมาดูครับ สามกับเจ็ดทำอะไรมาหารไม่มี ถ้าไม่มีจับคูณกันเลยครับ ได้ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับยี่สิบเอ็ดครับผม สามก็ต้องไปคูณกับเจ็ด เจ็ดก็ต้องไปคูณกับสามครับผม ข้างบนก็ต้องคูณสามด้วยครับผม โอเคนะครับผม ลงมาครับ เท่ากับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม สองตัวแรกเหมือนเดิม เครื่องหมายคูณเหมือนเดิมครับผม ทีนี้ สิบคูณเจ็ดได้ เจ็ดสิบ เครื่องหมายลบก็ลบเหมือนเดิมครับผม แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ครับผม ข้างล่างแน่นอนได้ยี่สิบเอ็ดครับผม เพราะเราหาคอรนอมาแล้ว ตอนได้ยี่สิบเอ็ดโอเค หาแล้วปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้ครับผม เจ็ดสิบลบยี่สิบสี่เหลือสี่สิบหกครับผม สองตัวข้างหน้านี้เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เครื่องหมายคูณก็เหมือนเดิม เหลือสี่สิบหก ส่วนยี่สิบเอ็ดครับ ข้างหลัง ที่เราทำในวงเล็บได้มา ทีนี้เราทำไงครับผม ตัดทอนครับผม มันคูณกันอยู่ใช่ไหม อ่า ทำคูณก่อนนะครับผม นี่ ยี่สิบสามคูณหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามคูณสองเป็นสี่สิบหกนะ สิบสี่กับยี่สิบเอ็ด นำแม่เจ็ดมาหาร เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทีนี้เอาลงมาเหมือนเดิมครับผม สี่ส่วนห้าเหมือนเดิม ตัวนี้เหลือสองใช่ไหม อ่า ลงมาเหมือนเดิม ตัวนี้เหลือหนึ่งใช่ไหม เอาลงมาเหมือนเดิม ตัวนี้เหลือสองใช่ไหม เอาลงมาเหมือนเดิม ตัวนี้เหลือสามใช่ไหม เอาลงมาเหมือนเดิม เครื่องหมายเท่ากับสี่ส่วนห้ายังไม่ทำอะไรครับผม รอเพื่อนก่อน เครื่องหมายบวก สองคูณสองเป็น สองคูณสองเป็นสี่นี่ไงครับ หนึ่งคูณสามได้สาม ทำสามกับห้าให้เท่ากันโดยหาคอรอนอ สามกับห้านำอะไรมาหารครับผม ไม่มี จับคูณกันได้สิบห้า คอรนอก็คือ สิบห้านั่นเองครับผม ทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบห้า อ่า สี่ส่วนห้า ห้าคูณอะไรได้สิบห้า แน่นอนคูณสาม ข้างบนก็ต้องคูณ สาม บวกด้วย สี่ส่วนสาม สามคูณอะไรได้สิบห้า คูณห้า ข้างบนก็ต้องคูณห้าด้วย โอเคนะครับผม อ่า ทีนี้ สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ เครื่องหมายบวก ข้างล่างได้สิบห้าเท่ากัน กลายเป็นสิบสองบวกยี่สิบส่วนสิบห้าตัวเดียว แล้วเท่ากับ สามสิบสอง ส่วนสิบห้า ทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ สิบห้า คูณอะไรได้สามสิบสอง แน่นอน สิบห้าคูณสอง มันได้แค่สามสิบ ดังนั้นมันเศษเท่าไหร่ เศษสอง โอเค จบแล้วครับผม จบแล้วครับ จบแล้วครับผม แบบฝึกหัดที่ สองจุดเก้า นะครับ จบไปเรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครมาดูแบบนี้มันก็จะงงนะครับ นิดนึงนะครับ ดูเอาเองนะครับผม อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม ชอบกดไลค์ ไม่ชอบก็ ก็กดให้หน่อยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม แล้วพบกัน สองจุดสิบ ครับ ข้อหนึ่งข้อสอง ผมทำไปแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับผม